สวัสดีครับ สวัสดีกราบสวัสดี เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับผม มื้อนี้ก็กลับมาพบกันอีกคือเก่าครับผมกับช่องทองพูน Channel มื้อนี้บ่าวทองพูนจะพาท่านผู้ชม และ เอฟ ซี ทุกท่านไปติดตามตัวเลขและความฝันกับคุณแม่กอครับผม คุณแม่กอรอบนี้เพิ่นฝันครับผมฝันว่าเพิ่นได้พาผู้บ่าว มาเฮือนครับผมพาผู้บ่าวเข้าบ้านครับผม แล้วเพิ่นก็มีตัวเลขมาฝากท่านผู้ชมพร้อมครับผม แล้วเรื่องราวความฝันของคุณแม่กอจะเป็นแนวใดเพิ่นจะมีตัวเลขเด็ดๆดีๆตัวใดมาเป็นแนวทาง ในงวดนี้ก็ฝากท่านผู้ชมกดติดตามไปพร้อมๆกันครับผมกับบ่าวทองพูน ครับผมแต่ก่อนจะไปฟังเรื่องราวความฝัน และแนวทางดีๆของแม่กอ ก็ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวทองพูนหาคลิปดีๆตัวเลขเด็ดๆมาฝากท่านผู้ชมในคลิปต่อไปในงวดต่อไปเนาะครับ ครับผมตอนนี้คุณแม่กอเพิ่นก็นั่งถ่ายอยู่ครับผมไปครับไปติดตามตัวเลขและความฝัน เพื่อเป็นแนวทางดีๆในงวดนี้กับคุณแม่กอกันครับผมไปครับ
สวัสดีค่ะ คุณแม่กอค่ะ
สวัสดีครับคุณแม่กอครับ
ค่ะสวัสดีค่
สวัสดีครับ
ค่ะมื้อนี้ช่องสาวหนิงพารวย
ะ
ทองพูน Channel ครับ
ค่ะก็มาติดตามแนวทางตัวเลขความฝันกับแม่กอเนาะค่ะ
ค่ะ
เป็น
โค้งสุดท้าย
โค้งสุดท้ายค่ะ
ครับ
แม่กอฝันว่าจังไดเนาะเมื่อคืนเว้าสู่ฟังหน่อยค่ะ
แม่ก็ฝันว่าแม่ก็มีความรัก
เอามือลงครับคุณแม่ครับเอามือลงก็ได้ครับครับ
ฝันว่าแม่ก็มีความรักน่ะ
ครับ มีความรัก
ในฝันนั้น ในฝันนั้นมีน้ากอกับผู้บ่าวสองคนมักกันอยู่ในเรือนน่ะ มักกันแล้วบัดนี้ก็สิย่างนำก้นกันสองคนเนาะ
อืม
เพิ่นก็ย่างก่อนข้อยก็ย่างหลัง
ค่ะ ค่ะ
ย่างหลังมันได้เก็บดอกไม้บัดนี้ บัดนี้ได้ถามเอิ้นเพิ่นว่าท่าข้อยแหน่อย่าฟ้าวไปท่าก่อนท่าก่อนข้อยว่า
อืม
นี่ก็ย่างนำกันนำก้นกันเก็บดอกไม้ไปแล้วก็ย่างนำก้นกันนะ
ครับ
ค่ะ
บัดนี้เพิ่นก็หยุดนะเพิ่นก็ตะแคงข้างหนึ่งข้างจั่งซี้นะ
ค่ะ
เพิ่นตะแคงข้างอยู่ข้อยก็ย่างแต่ว่าก็บ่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 ชิดกันดอกนะ มันก็ห่างกันแหน่อยู่
ค่ะ ค่ะ
จ้ะแต่ว่าในความฝันนั่นฝันว่า เอ๊ะ คันคันตีเป็นเลขเนาะ ในความฝันคันคนมักกันคืองวดแต่ก่อนก็ห้าห้าเนาะ
ค่ะ
แต่มันออกสี่สี่เนาะเพราะว่าบ่ได้บ่ได้บอกว่าฝันมีความรักน่ะ
ค่ะ อ๋อ
ฝันสองเทื่อ
ค่ะ
บัดนี้คืนนี้ฝันเทื่อหนึ่ง
อืม
ฝันแล้วก็จำได้แหน่อยู่นะ
ค่ะ
ฝันแล้วก็คิดออกนะฝันได้หลายมื้อแล้วล่ะ
ค่ะ
ฝันว่าคันคันฝันคือแต่กี้มันออกสี่สี่เนาะ
ค่ะ
ห้าห้ามันบ่ออกฝันแล้วเก็บเห็ดเนาะ
ค่ะ
บัดนี้ฝันว่าคือเก่ากันอีก ในความฝันนี่คันคันบ่สี่สี่คือเก่ามันสิสี่สอง
สี่สองเนาะค่ะ
สี่สอง
อืม
ถ้าคุณแม่ฝันเห็นความรักแนวนี้สิเป็นสิเป็นเลขตัวใดครับ
เลขสี่
สี่สี่
สี่สี่กับสี่สอง
ปกติสี่สี่ครับ
สี่สี่กับสี่สองบ่
สี่สี่สี่สอง
แล้วเพราะว่า
แน่เด้ค่ะ
เนาะครับเนาะ
ก็สองคนเด้
ครับ
อาจสิมาอีกก็บ่แน่ค่ะเป็นไปได้ทุกอย่างเนาะคุณแม่
อาจสิมาอีก จ้า
ครับ
ค่ะ
จ้าจ้า
เพราะว่าเบิ่งหันมันมา
มันมาสี่สี่
มาเลขล่างบ่สาวหนิง
มาสี่สี่หกค่ะ เลข
จ้า
สี่สี่หก
บน
สี่สี่หก
สี่สี่หกเลขบน
ค่ะ
จ้า เ
เล
บ่แน่อาจ
พราะว่า
ขล่างออกสี่สี่ค่ะ
จะมาล่างก็ได้ครับผม
งวดก่อนบ่ได้บอกเนาะงวดก่อนก็ฝันว่า ได้หลกดอกไม้เก็บดอกไม้แล่นไปนำกันกับเพิ่น
ครับ
ค่ะ
ก็ได้เอิ้นเพิ่นคือกันเพิ่นก็ย่างคือกันเดะเพิ่นก็ไป
อืม ครับ
ค่ะ
ไปข้างหน้าเลยเลยย่างเพิ่นบ่หัน
ครับ
อืม
หลังเดะ
บัดนี้ก็ฝันแบบเก่า
ครับ
ฝันแบบเก่าอ
อีก
ก็แม่เก่าอีก
ีก ฝันว่าท่าข้อยแหน่ท่าข้อยแหน่ก็ว่าข้อยยังเก็บดอกไม้ลกดอกไม้อยู่ข้อยว่า
อืม
ครับ
ทั้งลกทั้งเก็บน่ะ
โอ้
ลกดอกไม้ย่างไปคราวเดียวก็หันมาย่างก็ไปฮอดเพิ่นก็ตื่นน่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็รู้เมื่อน่ะ
อืมอยู่เรือนหลังนี้บ่คะพอด
ครับ
เรือนหลังนี้ติ
พอดรักกันอยู่บ้านหลังนี้
นี่นี่แหละมักกันว่าเป็นผัวเป็นบ่าวผู้สาวน่ะเขามักกันน่ะ
อืม ค่ะ แล้วบ้านเลขที่ล่ะคะ
บ้านเลขที่แปดแปด
แปดแปด
อืม แปดแปด
จ้า
เลขสวยครับเลขสวย
อืม เพราะว่าเพราะว่าคุณแม่นี่
แปดแปด เลขเบิ้ลครับ
เอาผู้บ่าวมานอนในบ้านเนาะค่ะในความฝัน
แม่นผู้บ่าวอยู่ในบ้าน
เอาผู้บ่าวมานอนในบ้าน บ้านเลขที่นี่ถิ้มบ่ได้ค่ะ
จ้า
บ้านเลขที่นี่ถิ้มบ่ได้ บ้านเลขที่แปด
แปดแปด
บัดนี้
แปดเนาะค่ะ
เด้อ
อายุคุณแม่ล่ะครับบัดนี้
อายุ
อายุครับ
สี่สิบเจ็ด
สี่เจ็ด เนาะครับเนาะ
สี่สิบหก
อายุสี่สิบ
อายุแม่ สี่เจ็ด
สี่สิบเจ็ด
อันนี้ก็
เต็มสี่หกแล้วบ่คะ
เต็มละสี่สิบเจ็ดล่ะ
อืม
ย่างสี่สิบเจ็ดเนาะ
สี่สิบเจ็ด
จ้ะ
ค่ะ
อันนี้ก็ถิ้มบ่ได้ครับ เพราะว่า
อืมจ้า
มันเกี่ยวกับตัวของคุณแม่เนาะครับเนาะ เพราะว่าเกี่ยว
จ้า
ฝันเกี่ยวกับตัวของคุณแม่เอง
จ้าฝันเห็นผู้บ่าวเนาะ
ก็ก็ ก็กันไว้ครับผม
ค่ะ
สี่เจ็ด
ผู้บ่าวก็จะเอิ้นเป็นผัวเนาะเป็น
ครับ
ค่ะ
ผัวเป็นสามีเนาะ
ครับ ครับ
ค่ะ
นั่น
แล้ว
มันสิเป็น
คุณแม่ให้เลขมาตัวใดเนี่ยคะ เลขของคุณแม่เอง
สี่สี่สี่สอง
สี่สอง
สี่สอง
จ้ะ
สี่สี่นี่ให้บ่คะ
สี่สี่ก็ให้
สี่สี่ก็ให้เนาะค่ะ
ครับ
จ้ะ
แล้วก็แปดแปดเนาะค่ะบัดนี้ที่เนาะ
แล้วก็แปดแปด
ครับ
ค่ะ แล้วก็อายุของคุณแม่
อายุก็
สี่เจ็ด
สี่เจ็ด
สี่เจ็ดครับผม
ค่ะอายุสี่เจ็ดค่ะ
ครับ
คุณแม่ให้เลขมาสี่คุ้มค่ะ
จ้า
ครับ
จ้า
ค่ะ แต่เป็นเลขสองตัวเนาะคุณ
เลขสองตัว
ครับ
แม่ปล่อยสี่คุ้มค่ะ
จ้ะ
ค่ะ บ่าวทองพูนมีหยังเพิ่มเติมอีกบ่คะ
บ่มีครับผม
ค่ะ ช่องสาวนิ้งพารวย
ทองพูน Channel ครับ
ค่ะก็ขอขอบคุณเมกอหลายๆเด้อค่ะ ที่เมกอบ่แพงตัวเลขเนาะค่ะ
ครับ
มาเว้าความฝันสู่ท่านผู้ชมทางบ้านฟังก็ขอให้มีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่กับเมกอเบิดสุขูสุคนค่ะ ค่ะ ขอบคุณเมกอหลายๆค่ะ ขอบคุณค่
ขอบคุณค่
ขอบคุณครับขอบคุณแม่กอครับ
ะ
ขอบคุณครับครับผมหลังจากได้ฟังเรื่องราวความฝันของคุณแม่กอแล้วบัดนี้บ่าวทองพูนก็จะได้มาสรุปตัวเลขครับผมมาสรุปตัวเลขของคุณแม่กอให้ท่านผู้ชมและ
ะ <laughs> สวัสดีครับ
เอฟ ซี ทุกท่านได้เบิ่งกันครับผมว่าตัวเลขของคุณแม่กอมีตัวใดแน่ครับผมครับผมสรุปตัวเลขและแนวทางดีๆจากคุณแม่กอก็มี สี่สอง สี่สองครับผม สี่สี่ สี่สี่ครับผม แปดแปด แปดแปด สี่เจ็ด สี่เจ็ดเนาะครับงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับผมสำหรับตัวเลขของคุณแม่กอเพิ่นก็ฝันว่าได้พาผู้บ่าวมาเฮือนครับผมท่านผู้ชมเพิ่นก็ให้เป็นบ้านเลขที่เนาะครับเนาะแปดแปดของเพิ่นแล้วก็เป็นอายุของเพิ่นคือ สี่เจ็ด สี่เจ็ดครับผมส่วน สี่สอง กับ สี่สี่ก็ตีจากความฝันเนาะครับครับผมก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีโชคหมานครับผมกับตัวเลขของคุณแม่กอของเฮาครับผมครับผมก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของทองพูน Channel ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคหมานได้รางวัลใหญ่รางวัลที่หนึ่งกับตัวเลขของคุณแม่กอครับผมครับผมคลิปนี้บ่าวทองพูนก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้คลิปหน้าพบกันใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวทองพูนหาคลิปดีๆตัวเลขเด็ดๆมาฝากท่านผู้ชมในคลิปต่อไปเนาะครับขอบคุณครับ